สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Camel Up กัน ตัวนี้เป็นเกมที่ดังมาก ๆ เลยในปีที่แล้วเพราะได้รับรางวัล Spiel des Jahres 2014 หรือว่าเกมยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวปีที่แล้วนั่นเอง ตัวนี้จะบอกเลยว่าอุปกรณ์สวยมาก ๆ ตัวนี้เล่นได้ 2-8 คนค่ะ ใช้เวลา 20-30 นาที แล้วก็แนะนำตั้งแต่อายุ 8 ขวบขึ้นไป ตัวนี้ธีมเกมนะคะ เป็นเหมือนเราเนี่ยเป็นไฮโซอียิปต์เข้าไปดูการแข่งขันอูฐค่ะ เราจะทำการทายผลว่าอูฐตัวไหนเนี่ยมันจะนำในแต่ละรอบอูฐตัวไหนจะเข้าเส้นชัยก่อน จบเกมเนี่ยใครก็ตามไฮโซคนไหนก็ตามที่สามารถโกยเงินถุงเงินถังออกมาได้เยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์เกมนี้ค่ะ ก็จะมีพีระมิดซึ่งเดี๋ยวเราจะไว้ตรงกลางบอร์ดมีลูกเต๋าทั้งหมด 5 ลูกตามสีของอูฐ5สีลูกเต๋าจะมีหน้า 1 2 แล้วก็ 3 ตัวนี้จะเป็นทายซึ่งจะเอาไว้ทายผลว่าในแต่ละรอบเนี่ยอูฐตัวไหนเนี่ยนำอย่างเช่นถ้าเราทายสีฟ้าแล้วสีฟ้าเนี่ยเป็นนำตัวที่ 1 ก็จะเราจะได้เงิน 5 เหรียญถ้าสีฟ้าเข้าตัวที่ 2 ก็จะได้ 1 เหรียญถ้าเข้าอันดับที่2 3 4 5 ก็จะได้เหรียญจะได้ก็จะต้องจ่ายเงิน-1ใครที่หยิบคนแรกก็จะได้อันนี้ไป คนที่หยิบคนที่ 2 ก็จะเรียงไปก็จะได้เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 2 ทุกๆสี set up เหมือนกัน แล้วก็จะมีการ์ดพีระมิด ถ้าเกิดในรอบนั้นใครทอยเต๋าก็จะได้การ์ดพีระมิดจบรอบได้เงิน 1 เหรียญสำหรับ ผู้เล่นแต่ละคนค่ะ ก็จะมีการ์ดคนละ 1 ชุด การ์ดจริงๆ ตัวนี้มันจะสำหรับตัวละครแต่ละตัวนะ อย่างนี้ตัวละครตัวนี้ค่ะ รูป tile โอเอซิสเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์รูปเดียวกัน ด้านหนึ่งเป็นโอเอซิสด้านหนึ่งเป็นทะเลทรายสำหรับทุกอูฐทุกๆตัวที่มาตกเราจะได้เงิน 1 บาทจากแบงค์ถ้าเป็นทะเลทรายอูฐจะถอยหลัง ถ้าเป็นโอเอซิสอูฐก็จะเดินหน้า การ์ดแต่ละชุดผู้เล่นจะเหมือนกันเลย เราจะไว้ทายผลว่าอูฐตัวไหนเนี่ยเข้าที่ 1 ที่ 2 ที่3อ่ะก็จะมีสำหรับอูฐ5สีตรงนี้จะไว้ทายว่าอูฐตัวไหนเข้าที่ 1 ตรงนี้จะไว้ทายว่าอูฐตัวไหนเป็นตัวบ๊วย แล้วก็สำหรับ set up หากเงินเริ่มต้นผู้แต่ละผู้เล่นก็จะมีเงิน 3 บาท เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันค่ะ สำหรับก่อนเริ่มเล่นค่ะวิธี set up คือเราจะทอยเต๋าทั้งหมด 5 ลูก ใครเด็กสุดนี่ทอยเต๋าเลย เต๋าก็จะออก 1 2 3เต๋าที่ออกหน้าเดียวกันนะคะ ก็คืออย่างเงี้ยฟ้ากับเขียวเราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะให้ตัวไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง สีส้มเบอร์ 2 สีขาวสีเหลืองเบอร์3แล้วในเวลาที่ใน 1 ตาของเราอะค่ะ เราทำได้1 action ในเกมนี้มี action ให้ทำได้ 4 อย่าง อย่างแรกคือทอยเต๋าเดี๋ยวเราจะเอาลูกเต๋าเนี่ยใส่ลงไปในพีระมิด ทุกครั้งที่ทอยเต๋าเราจะได้เลือกหยิบ tile ตัวนี้ 1 อันก็คือจบรอบเนี่ย เราก็จะได้เงิน 1 บาท หรืออย่างที่ 2 คือหยิบ tile ตรงนี้เพื่อทายว่าอูฐตัวไหนจะเป็นตัวนำในรอบนั้น อย่างที่ 3 ก็คือวางตัว tile ทะเลทรายหรือโอเอซิสนี่แหละเพื่อจะแกล้ง แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเอาการ์ดเนี่ยไปทายผลว่าเราอะคิดว่าอูฐตัวไหนจะ เข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 แล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นตัวบ๊วย มี1ในอย่าง1ใน 4 อย่างให้ทำโอเค มา set up เริ่มต้น ใส่เต๋าเลยอ่ะหญิงเริ่มก่อน
สามเหรียญ
อ่ะเริ่มต้นมีคนละ3เหรียญอ่ะหยิบด้วย
โกง
อ่ะรอบแรกหญิงเปิดเลยหญิงอยาก ขอดูท่าทีก่อนอูฐตัวไหนมันน่าจะมีแววอ่ะเหลือง2อย่างเงี้ยค่ะถ้าอูฐซ้อนกันใช่ป่ะคะมันจะพาตัวข้างบนไปด้วย1 2นี่ไปแล้วครับอ่ะทอยเต๋าก็อย่าลืมหยิบพีระมิด
หยิบสีขาว
อะไรเนี่ย อย่างนี้แปลว่าทายสีคิดว่าสีขาวจะนำ
หยิบก่อนรวยก่อน
เนี่ยหยิบก่อนรวยก่อน
นี่ว่าสีเขียวแน่นอนเลย
สีเขียวสีเขียว อะไรอ่ะหญิงเอาสีขาวด้วย
ไม่มีทางหรอกเอาทะเลทรายไป
เรามีความเชื่อ ความเชื่อหยิบอันนี้เอาทอยเต๋า
วิธีการวางทะเลทรายค่ะห้ามวางตรงตำแหน่งที่เป็นเบอร์1แล้วก็ต้องวางที่เป็นช่องว่างเท่านั้นแล้วก็ห้ามวางติดกัน
เย้
ขาวหนึ่ง
ร้องไห้เลยดิ
ขาวหนึ่งตัวไหนไม่ออกยิงทอยเต่าเหมือนกันทอยเต่าทอยเต่า จึ๊บ จึ๊บกดให้สุดไม่ออก นี่ไง ฟ้าหนึ่ง
สุดยอด
อย่างเงี้ยถ้ามันมาทีหลังมันก็จะไปขีดตัวข้างบนอย่างเงี้ยถ้าจบรอบแบบนี้ค่ะอย่างนี้นับ1 2 3เขียว3ฟ้า4แล้วม่วงไอ้ส้มสุดท้ายนะ
โอเค
พี่เล็กทำอะไร
ถอยเต๋าไปเลย
ทอยเต่าทอยเต่า
ส่งส่ง ส่งไม่ว่า
เบอร์
เขียว
จริง
สอง
2ข้ามทะเลทรายไปแล้ว
เย้
ไม่จริงเจ๊งแล้ว
ถ้าลูกเต๋าออกมาครบ5ลูกอะค่ะก็จะจบใน1รอบแล้วเราก็จะดูว่าอูฐตัวไหนนำเราก็จะเก็บเงินในรอบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต่อขาต่อไปหมูทอยเต๋าก็จะเก็บทันจบทันที
ใช่แต่เราเจ๊งแล้ว
อะไรอีเบอร์2เหรอ
ใช่
เอ้ยเราทายเบอร์3อยู่เอ้ยส้มมันนี่อยู่แล้วล่ะเอ้ยทายนี่ดีกว่าสีเหลืองสีเหลืองอย่างน้อยสีเหลืองก็จะได้ที่2
เอาบาทหนึ่ง
เอาไปเลยถอยเต๋าไปเลยให้จบรอบจะได้เงิน
ทำให้ แล้วเราไม่ได้เงินด้วยเสียใจ
ส้มหนึ่ง
อ้าว
เอ้
เย่ทีนี้พอส้มหนึ่งใช่ป่ะคะพอเข้าไปปุ๊บอ่ะคนที่วางทะเลทรายได้เงินก่อนจากธนาคาร 1เหรียญทีนี้เดินทะเลทรายถอยหลังก็ปรึงกลับมาที่เดิมอ่ะทีนี้นับตังค์อย่างเงี้ยสีขาวเป็นที่1สีเหลืองเป็นที่2เนี่ย
ย หนึ่งเหรียญเฮ้ย ชิว ขาวเป็นที่หนึ่ง
ขาวที่1อย่างเงี้ยอ่ะของหญิงนะขาวที่1หญิงได้3บาทเหลืองที่2ได้1ก็3 4 5อย่างนี้หญิงได้5บาทอ่ะ
ได้เจ็ดรวยไปเลย
ได้7
ได้แค่2 บาทเพราะอันนี้-1 บวก 1อันนี้ได้2 บาท
หน่อมแนมมากเล่นจบรอบค่ะทายทุกอันน่ะก็จะคืนพีระมิดคืนแล้วก็ตัวที่ทายผลว่าอูฐตัวไหนนำก็จะคืนเกมทะเลทรายเหมือนกันทะเลทรายก็จะคืนนะคะจริงๆ action ในการวางทะเลทรายค่ะสมมุติว่าเมื่อกี้วางไปแล้วสามารถใช้ action ย้ายทะเลทรายได้นะก็คือเสีย1 action นั่นเอง เงินในเกมนี้ ต้องวางไว้ข้างหน้าให้เพื่อนเห็นแต่ว่าไปขอดูเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเขามีเท่าไหร่เราอย่างมากทำได้คือแค่ซ้อนไว้ให้เขาแบบเฮ้ยมึนงงว่าจริงๆเรามีเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ใครเล่นคนสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
คนสุดท้ายพันหมูคนถัดไปเล่นก่อน
แล้วมันก็เอาลูกเต๋าเข้าไปนิมิต
เอาเต่าเข้าพีระมิดปึ๊บ
แสงไฟเรา
อุ้ยคืนพีระมิดด้วยโกงมากไม่คืน
ก็หยิบก่อนไม่ไหวเราต้องรู้ชะตาชีวิตก่อน ชีวิตต้องไม่อยู่กับความเสี่ยงแบบตาที่แล้ว เฮ้ย
ส้ม 3
โอ้ย
สามโอ้
หนึ่งสองสามแย่แล้ว
1 2 3
นี่เลย
เอ้ยไม่ต้องคิดมากหยิบสีฟ้าก่อน
เอ้ย
แง่
ไม่จริงหรอกวางทะเลทรายอีกรอบหนึ่ง
มีกระดักตลอด เออขาวขาวเขายังเชียร์ได้ขาวอยู่ อยู่ขาว
เนี่ยยิงขอถ้อยเต๋า ชึบ
อ่ะ
ออกมาแล้วเหลือง3
ไปแล้ว
ไปเฮ้ยอ๋อเหลืองไปแล้วจ้า
หนึ่งสองสามไม
1 2 3
่
โอ้ ทายอะไรดี
เฮ้ยฟ้ายังมีโอกาส
ฟ้ายังมีโอกาสไม่หรอกเราเชื่อว่าขาวเราเชื่อว่าขาวมา
เพราะว่าเขียวขาวฟ้ายังไม่ออก
ใช่เพราะเราไม่ปล่อยไปแน่นอน
บางใครใส่
<laughs>
เฮ้ย เผื่อไว้ก่อนวางด้วยวางด้วยนี่วางโอเอซิสวางโอเอซิส
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
แต่ละ
กะว่ามาปึ่งนี่เดินหน้าอีกหนึ่งเลยเราได้ตังค์ด้วยนี่
ไปนู่นเลยใช่ไหม
combo รัวๆ
อ้าวพี่เล็กพี่เล็ก ไอ้ทำไมมันปนกัน
เรายังเชื่อมั่นแต่ว่าเราเปลี่ยนมั่งเอาฟ้า
สลับสี
ใช่สลับสีกัน
ฟ้าสาม
ยังเชื่อมั่นอ่ะเชื่อมั่นคนละสีนี่มา
<laughs>
โหดร้ายมาก จะ ถอยต่อกัน
ไทยเต่าไทยเต่า
จังหวะนี้ มันจะทำอะไรถอยเตาก่อน เขินอ่ะเจ้าอ๋อน้ำเงินสาม
ฟ้า 3 1 2 3นี่อันนี้หญิงได้เงินบาทหนึ่งแล้วก็เดินได้อีกหนึ่ง
โอ้ โหยน้ำโดง
เจ๊งด้วยคู่มือคุณ
นี่ตาหญิงอ๋อหยิบอันนี้แน่นอนนี่เราสามารถหยิบสีเดียวกันได้มากกว่าหนึ่งอันด้วยนะ
โอ้ย
อาจจะทายผลเลยอ่ะ
เราไม่พูดคำพำเพลง หายผลเลยดีกว่า
เฮ้ยเขียวแบบอย่างบวยคือทายก่อนมันดีไงเกิดสมมติสีฟ้าเข้าจริงๆอ่ะคนไทยถูกคนแรกได้8ไงถูกคนที่2กันได้ 5 บาท
นี่ แน่นอนอยู่แล้ว
เราเป็นคนสองกันนะเอ้ยจุเอ้ยจุ ไม่รู้เห็นเปล่า ใกล้ไป
เฮ้ยทำไมทุกคนเขาทายตรงนู้นเรานี่เราทายบวยดีกว่าเราทายบวยดีกว่าตัวนั้นนี่ถ้าทางจะเหนื่อย อ่ะสาพี่เล็กทำอะไร
พี่เล็ก
ตัวลูกเต๋าเลย
เออ ไม่ออก
เขียวสาม
สาม อ้าว
เฮ้ย
จุ๊บจุ๊บ
1 2 3อ้าวทีนี้เจอทะเลทรายทะเลทรายของใครเก็บตังก่อน
เป็นของเรา เป็นของเราเอามาหนึ่งเหรียญ
ทีนี้พอมันถอยปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมุดบรึบเนี่ยกลายเป็นเขียวตอนนี้ก็อยู่บ๊วยเหมือนเดิม
เหรียญ โอเคสุดท้าย
ทำอะไรทำอะไร
ทำ <laughs> อะไรไม่ได้
ทอยเต๋า
ปล่อยเต๋า
ทอยเต๋า
ชีวิตมันอยู่ยาก
สีขาวออกเบอร์อะไร
จุ๊บหนึ่ง
เบอร์ 1
หนึ่ง <laughs> สลับ
ไม
ปรึ้
กัน
่แล
งมุดอยู่อีก้แล้วโห
ว
ได้อีกหนึ่งเหรียญ
ได้อีกหนึ่งเหรียญ
อะไรวะ
โอ้โหเจ้าของทะเลทราย
นี่มัน ปั๊มตัง
จบรอบเก็บตังค์โอ้โหอันนี้สวยๆเลยสวยๆ
จบ นี่ทายอะไรเนี่ย
7 บาทอีก1เป็น8เพราะว่าสีฟ้านำ
โอ้โห นี่อันนี้
สามลบหนึ่ง
อันนี้ได้ 2 บาท
หญิงได้ 8 บาท
ได้สามเอง ได้สามเหรียญ
จน
มาคืนทะเลทรายก็คืน
ฝุด
ได้สามเหรียญ
จนฝุดเบย
สองไป
เมื่อกี้ใครจบเป็นคนสุดท้าย
หมูว่าจบคนตาย
งั้นหญิงเริ่มคนแรก เอ้ยเราไม่พูดอะไรสีฟ้านี่
โชว์ให้ดูว่าได้แบงค์
ทุกคนนี่ทายอยู่เราวางทะเลทรายก่อนเลย
ฮะ
นะ
หญิงวางทะเลทรายก่อนเลยแน่นอนนี่วางกันไป2ใบนี่
หักหลังกันอย่างนี้เลยเหรอ
ขอเดาว่าทายสีฟ้ากันแน่ๆ
ต้องตามไม่ทันนี่โอเอซิส
นี่หยิบนี่เลยจังหวะนี้
อะไรหยิบสีส้ม หญิงทอยเต๋า
หนึ่งขยับมาแล้วเพื่อ
เหลืองหนึ่งขอการ์ดพีระมิดด้วยเฮ้ยมาแล้ว
อะไรของมันเนี่ย
พี่เล็กทำอะไร
เราเหรอ
เราเหรอทำอะไรดี
เราเชื่อมั่นในเขียว
ทอย
เขียว
ไม่รู้ทำไม
เขียวอะไรวะ
เขียวมันจะมายังไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
เขียวอะไร
มันจะมาท่าไหน
ก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้ ถอยก่อนเราอยากจะรู้ ขายข้อมูลจริงหน่อย อาจ้า
ส้มสอง
สองสุดยอด
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ส้ม
อ๋อส้มเหรอหนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่ะจึ๊บปุ๊บ
กระโดด
เอาเฮ้ย
ปึ๊บเอาพี่เล็ก
นำไปแล้วครับคนนี้ทะเลทราย
ได้บาทหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยทะเลทรายคนนั้นนี่ฮอตจริงๆไอหญิงทอยด้วยเอ้ยใช่เหรอส้มออกมาแล้วเอ้ยฟ้าเอ้ยส้มนี่กาส้มส้ม
ว้า
นี่
เราจะฟ้าไปมันพาส้มไปด้วยชัวร์
อะไรไม่มีทาง
อ่ะพี่เล็กทำอะไร
นี่เลย
ทอยเต่าวะ
เต๋าดู
หอยเต๋า
โชคชะตาฟ้าลิขิต
เดี๋ยวคอยดู
เขียวสอง
เขียวสอง
จึง
นี่
ทำอะไร อ่ะมาหญิงทอยเต่าเหมือนกัน จึงฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่งโอเคพี่เล็กพี่หญิงได้บาทหนึ่ง
อ้าวตึงอ่ะกับที่เดิมอ่ะได้บาทหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะส้มดีกว่า นี่ชัวร์
เดี๋ยวบอกไม่เอาส้ม ตอนนี้ตังตามทำไงตังตาม
ต้องเชื่อ
กันเหนียวไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยมันทายรัวๆเลยนี่
โอ้ย
ถ้ามันไม่เข้า1-4นี่ไอ้ไม่ใช่ถ้ามันไม่เข้านี่ติดลบนะเนี่ยอ่ะยิง จบรอบเลยจะรับจะเก็บตังค์ละ
หนึ่ง
ขาวหนึ่ง
หนึ่ง จึง
เนี่ย จบรอบอย่างนี้นี่ส้มที่หนึ่งส้มหนึ่งฟ้าสอง3 บาท4 บาท
2 บาทเอง
6 บาทชีวิตน้ำตาจะไหล
4 บาท
2 บาทเอง
อ่ะทะเลทรายคืนด้วยนะ
2 บาท3 บาท1,500มา
6 บาทน้ำตาจะไหล ตั้งแต่เล่นมาได้เธอละ2 บาท
ตามเราก่อนคนแรก
พี่เด็กคนแรก
วางทะเลทรายอีกแล้ว
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลอย่าเพิ่งไปไกล
นี่เดี๋ยวมันก็ข้ามพ้น
นี่ดีกว่า กักแม่งหนึ่งวัน
มีสเปซด้วย เฮ้ยจุ
อ่ะทอยเต๋า
ขอดูก่อน ชีวิตมันต้องดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นโอ
ส้มหนึ่ง
ส้มหนึ่ง้
ย เอาละไง งานงอก
เอ้ยหญิงขอดูอีกสักรอบแล้วกัน ก่อนหยิบ
สองนั่นไงก็ยังเหมือนเดิมฮ่าฮ่าฮ่า
ฟ้าสอง เฮ้ยส้มนำอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเอามาด้วยมาด้วย
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
ตกทะเลทรายฮอต
เออว่าทะเลทรายฮอต
ตาเรานะครับ
ทรายนี่ตลอดเลย
โอเค นี่ดีกว่าส้มดีกว่า
ไม่จริง
ได้ไปแล้ว
ไม่จริง
ทำไรทำไร
เราต้องมีความเชื่อ ความเชื่อท่าไหนดีวะ ความเชื่อมันเชื่อไม่ไหวอะ
ส้ม ความเชื่อส้ม
เชื่อ
เฮ้ยทุกคนเขาหยิบหมดเลยอ่ะเราอย่างน้อยเราก็ควรจะหยิบนะอย่างน้อย2
ทำไปไม่ได้
บาทก็ยังดีมัน
นี่ไปแล้วเราย้ายไปช่วยเหลือครับเราเจ้าแห่งทะเลทราย
ตาพี่เล็ก
แล้วทำไมช่วยเหลือตรงนี้ล่ะ
กับโอเอซิส เชื่อข้าพเจ้าเถอะ
ตาหมู ทำอะไร ทอยเต่าวะ
ทอยเต๋าทอยเต๋ามันไม่รู้ทำอะไรทอยเต๋าแล้วเขินเขิน คือ
ขาวสอง
สอง
เฮ้ยไม่แน่แล้ว
พรึบ
มาแล้วไง มาแล้วไง ทำไมที่โหลมันชูสีอะไรอย่างนี้
มาหญิงทอยเต่าเหมือนกัน
คือตอนนี้แทนที่จะลุ้นที่หนึ่งมันลุ้นที่โหลแล้ว
ลุ้นที่โหล เหลืองสาม
สามโอ้โห
เ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ฮ้ยเมื่อกี้เราทายบวยสีอะไรไป
เกิดอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ตาพี่เล็ก
อีกทีเอาให้มันจบไป
เขียวเขียว
เขียวหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งมาเก็บตังค์ หนึ่งสองส้มเข้าที่หนึ่งสามสี่ได้4
ไหนฮะ
บาทเฮ้ยยังไม่ได้วางทะเลทรายเลย
5 บาท
ได้หกได้หกได้หก
นี่เก็บ
5 บาทโอเค
อ่ะเกมอะค่ะก็จะเล่นอย่างเงี้ยสมมตินะสมมติหญิงทายผลว่าสมมติว่าเอ้ยยังไม่มีการมีทายแค่เนี้ยสมมติอูฐมันนั้นเข้าเส้นชัยสมมติอยู่ดีสีส้มมันพลิกล็อกปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเข้าไปอย่างนี้แล้วเกมจบแบบนี้เลยนะคะ
หก
มันก็จะมีการสกอร์อีกรอบหนึ่งก่อนว่าคือสมมตินะอูฐจบแบบรอบนี้แล้วก็คือจะดูว่าตรงเนี้ยเมื่อกี้ไอ้ทายที่เมื่อกี้ที่เราหยิบอะใครได้เงินไปแล้วสุดท้ายก็คือจะทายผลตรงนี้นะทีนี้ทายผลตรงนี้เนี่ยมาดูที่อันไหนที่อยู่ใบแรกอีกอันไหนที่อยู่ใบล่างแปลว่าเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกอ่ะเอ้ยแปลว่าคนไทยคนแรกอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยพี่เล็กทายสีฟ้า
ไม
ทายสี่ฟ้าอ่ะ
บาทหนึ่งบาท แต่บาทหนึ่ง
พี่เล็กทายจ่ายบัตรหนึ่งนี่อันนี้ใครอันนี้หมูทายสีฟ้าทายผิดก็จ่ายบัตรหนึ่ง
แต่บาทแล้ว อ่า
แล้วก็ทายสีส้มแต่สีส้มเข้าเป็นที่หนึ่งอย่างนี้หมูก็จะได้8 บาท
ได้ 8 บาท
ได้8 บาทหญิงไม่ได้ทายก็ศูนย์
รวย
เนี่ยทีนี้อย่างเงี้ยก็คือสามารถทายได้มากกว่า1ใบอะค่ะแต่ใบไหนที่ทายผิดก็คือจะไม่ได้ตังค์อ่ะส่วนตรงนู้นตรงบ๊วย
เขียว
เขียว
เขียวบ๊วยถูกต้อง
เขียวบ๊วยถูกต้องหญิงได้8 บาทเย
ได้แปด มัน่ขาวบ๊วยไม่ถูก
ขาวบ้วยเอาใจหนึ่งบาท
ค่ะบ๊วยจ่าย -1อ่ะอย่างเงี้ยพอจบเกมปุ๊บเราก็จะนับเงินค่ะว่าใครได้เงินเยอะที่สุด ใครเยอะสุดอะ
ยี่สิบห้า
24
34
โอ้สุดยอด
โอ้โห
จริงๆ ตอนที่ปีที่แล้วอะค่ะ ตอนที่ Spiel des Jahres เขาประกาศ 3 รางวัลที่เข้ารอบ ซึ่งตอนนั้นมี Camel Up Splendor แล้วก็ตัว Concept เนี่ย ตอนนั้นจริงๆจริงๆแอบบอกว่าจริงๆ แอบเชียร์ Concept นะ เพราะว่าจริงๆ ชอบเกมแนวนั้นว่าเกมแนวแบบใช้จินตนาการแล้วก็ใบ้คำแต่ว่าพอตัวรางวัลประกาศออกมาค่ะว่า Camel Up ได้รางวัลจริงไม่แปลกใจเลย เพราะว่าโหแค่อุปกรณ์นี่เจอพีระมิดของเกมนี้เข้าไปนี่คือเอาไปเลย 10 คะแนนเต็ม ซึ่งหญิงมองว่าเด็กๆ น่าจะชอบนะด้วยธีมเกมอุปกรณ์แล้วก็ตัวอูฐอย่างเงี้ยมันมีความ ฮามากเลยอ่ะมีการแบบอูฐอย่างเงี้ยตัวบวยๆมาสุดท้ายเจอทะเลทรายเข้าไปมีการเด้งถอยหลัง อูฐขี่คออยู่ข้างบนเป็นตัวนำอะไรเงี้ยคืออุปกรณ์เล่นง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับ Family จริงๆสำหรับใครที่สนใจค่ะมาลองเล่นกันได้นะคะ ที่ Lanlalen ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ